น่า Forever Young วัยเปลี่ยนแต่ทรงยังสวยจากซาบีน่า
ฉันคิดเหมือนกันว่าถ้าฉันล้มเหลวเหมือนพ่อ ให้แม่มองเป็นอากาศธาตุแล้วตายไปเลยยังดีกว่า
หอม
ใหม่ไฮยีน มีสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ไฮยีน
ต้องกล่องนี้ นม ยู เอช ที เอส ยี่สิบหก Go Pro เพิ่มสฟิงโกไมลิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม ดี เอช เอ สามเท่า ซื้อเลย
สำหรับเบลกว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดต้องผ่านการลองมาแล้วมากมาย เรื่องผิวหน้าก็เช่นกันค่ะ เบลใช้กิฟฟารีนรีจูโกลซีรั่มยกให้เป็นตัวจริงเลยค่ะ อยากหน้าดูฉ่ำ glow ใส ดุจผิวกระจก ใช้ขวดนี้นะคะ
จริงๆ เราเป็นแค่คนทำอาหาร อาหารต้องเร็ว ต้องไวง่าย แต่เน้นคุณภาพ ทุกคนผมว่าทุกคนน่ะมีสิ่งที่ที่ชอบ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะยังไม่เลือกที่จะทำมากกว่า ชีวิตดีๆในนิยามของผมเหรอ ก็คือหนึ่งผมตื่นมา ผมก็วันนี้ผมไม่อยากไปทำงานอ่ะ ผมก็ไปเที่ยวได้อย่างนี้ผมยังอยากนอนอยู่บ้าน ผมก็นอนได้นี่แหละ ผมว่าดีแล้วนะ
ข่าวสามมิติคืนนี้ติดตามการทวงคืนที่ดินเขากระโดงของการรถไฟด้วยการส่งหนังสือค้านคำสั่งกรมที่ดินคณะอนุกรรมาธิการศึกษาคดีตากใบประชุมนัดแรกหลังคดีหมดอายุความย้ำตากใบยังไม่จบตำรวจเรียกสอบพยานกรณีคลิปเสียงนักร้องเรียนและอดีตดาราตบทรัพย์จากบอสดิไอคอน
ผมแม่ต้องสีดำไม่ใช่หรอ หน้าแม่ต้องสีเนื้อถึงจะถูก แล้วปากแม่ก็
อย่าไปกรอบความคิดเขา ปล่อยให้เขาได้เล่นอิสระ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เด็กสร้างสรรค์เป็น
ไอวี่รสทับทิม อร่อย หอม ดื่ม moment ไหนก็ว้าว ไอวี่
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน